สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแต้เซ่งเฮงนะครับตัวนี้เป็นขนมคอเป็ดงาขาวนะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีแป้งสาลีถั่วลิสงงาอาจจะมีไข่ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแล้วตรงนี้เขาเขียนด้วยนะครับว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับดังนั้นของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะแต่กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับนี่จ้าเห็นไหมอันนี้ก็จะนี่จะเป็นงาขาวนะครับนี่จ้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดข้างในนะครับก็จะเป็นพวกแป้งน้ำตาลแล้วก็แบะแซนะครับไอ้ตรงนี้ข้างในน้ำตาลเลยแหละแล้วก็ข้างนอกเชื่อมนอกครับด้วยพวกแป้งนะครับโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินไปครึ่งหนึ่งดีรสชาติได้ครับเห็นตรงนี้ไหมจ๊ะ ข้างนอกเนี่ยก็คืองาขาว เคลือบด้วยแป้ง ข้างในคือน้ำตาลกับถั่วลิสง คุณจินตนาการได้เลยครับพูดง่ายๆนะจ๊ะอันนี้ก็คือ เวเฟอร์ของเด็กยุคเก่าจ้ะเด็กยุคใหม่นะครับเขาก็จะมีอะไรครับพวกปักกิ่งพวกเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมมาในรูปแบบนี้คอนเซปต์เดียวกันนะจ๊ะแต่สมัยก่อนเราไม่มีแบบไอ้แบบเป็นเวเฟอร์ไงเขาก็ใช้อย่างเงี้ยจ้ะทำแทนนะครับข้างนอกก็จะเป็นแป้งนะครับ แล้วก็งาขาวมันกรุบๆกรอบๆแล้วข้างในเนี่ย เติมเต็มด้วยความหวานของน้ำตาลนะครับกับความกรุบกรอบของ งาถั่วลิสงนะครับเฮ้ยมันก็กัดได้แบบว่าข้างนอกนะครับ จืดๆกัดไปเจอข้างในหวานๆมันเป็นการตัดรสชาติความจืดกับความหวานได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็เพิ่มสีสันมาด้วยความกรุบๆกรอบๆนะครับของถั่วลิสงแล้วก็คุณค่าทางอาหารของงาขาวครับซึ่งทำได้ค่อนข้างใช้ได้เลย และเขาบอกว่าพี่อันค่อนข้างชอบตัวนี้เพราะอะไรครับมันไม่ใช่เจ้าที่มันดีที่สุดในประเทศไทยหรอกครับแต่มันเหมือนกับสมัยเด็กๆที่พี่อันกินอ่ะ มันเป็นรสชาติเก่าๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยคือไม่ใช่เก่าแบบ ค้างเก็บค้างนะมันเป็นรสชาติที่สมัยเด็กๆอ่ะเราเลิกเรียนมาไงปุ๊บไงสมัยก่อนนะครับเราก็จะมีกินอยู่ไม่กี่อย่างนะครับอยู่หน้าโรงเรียนไอ้ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในที่มีกินอยู่ไม่กี่อย่างนะและก็รสชาติแบบสมัยเก่าด้วยสมัยเก่าดั้งเดิมคือรักษาความเป็นยุคเก่าได้อย่างดีมากครับคือไปกินเยาวราชเนี่ยมันก็จะเจอบางทีเจอรสชาติแบบใหม่ๆใช่ไหมเข้ามาเพื่อสร้างสีสันนะแต่นี่เฮ้ย มันเป็นรสชาติแบบเก่าๆอ่ะรักษาความวินเทจได้อย่างดีมากนะครับน้ำตาลก็ต้องเกรดประมาณขนาดนี้ถั่วลิสงก็ต้องประมาณขนาดนี้นะครับคือมันเป็นถั่วพูดง่ายคือมันเป็นรสชาติกลางๆอ่ะที่เรากินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆไงพอเลิกเรียนมาปุ๊บเฮ้ย ของอยู่หลังโรงเรียนหน้าโรงเรียนแล้วเวลาเลิกเรียนมันก็ไม่ได้ของ high-end หรอกมันก็เป็นของกลางๆขายเด็กอ่ะซึ่งรสชาติอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้มันหากินยากไงเพราะเดี๋ยวนี้เขาแบบทำเป็นขึ้นมาหมดแล้วตัวนี้กินแล้วแบบเฮ้ยนึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะไม่ต้องอร่อยมากนะครับแต่เป็นรสชาติกลางๆแล้วก็แบบรักษามาตรฐานอะสมัยก่อนที่แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยอ่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้กินแล้วนึกถึงสมัยตอนเลิกเรียนนะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแบบเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับเริ่มที่แค่อยากสนับสนุนเมียนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินคิดอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ